สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจษกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราจะเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละ3คู่จัดไปนะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยชมรมกระแสต่างประเทศ JD33 นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับไฮไลท์วันนี้เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเหมือนเดิมนะครับเวลาตี 2ไปเริ่มที่นิวคาสเซิลจากอังกฤษครับจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนิวคาสเซิลมี3แต้มจากการชนะ1แพ้1เกมล่าสุดรายการนี้บุกถล่มรอยัลซอกิลัวมา 4-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดไปเสียฟอร์มนะครับบุกแพ้ไบรตันมา 1-2 ยอนวิซ่ากองหน้าตัวใหม่ยังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักแดนกลางก็บูโน่กิมาไรเจลลิงตันซานโดโตนาลีนะครับข้างหน้าก็แอนโทนีกอร์ดอนนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันในขณะที่เบนฟิก้าแพ้มา2นัดรวดยังไม่มีแต้มรายการนี้เกมล่าสุดบุกแพ้เชลซีมา 0-1 ลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์บุกชนะชาเวสมา 2-0 โจเซ่มูรินโญ่พักนิโคลัสโอตาเมนดี้ไว้เล่นในคืนวันนี้เลยนะครับแนวรุกก็จอร์จี้ซูดาคอฟดูเกบากิโอกองหน้าวันเจลิสพาบดิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซเจอกันล่าสุดรายการสำคัญคือยูโรปาลีก 2013 นะครับตอนนั้นเสมอ 1-1 บ้านนิวคาสเซิลบ้านเบนฟิก้าเบนฟิก้าชนะ 3-1 ตามหน้าเสือนิวคาสเซิลเป็นต่อนะครับแม่เบนฟิก้าภายใต้โจเซ่มูรินโญ่เนี่ยพี่อยากดูแล้วฟอร์มไม่ค่อยเข้าที่ครับโดยเฉพาะเวลาเล่นเกมยุโรปนิวคาสเซิลเล่นในบ้านที่เซนต์เจมส์พาร์คดุดันอยู่แล้วต่อหน้าแฟนบอลนะครับกระแสต่างประเทศไหลนิวคาสเซิลวัดใจนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย1ประตูนะครับ คู่ต่อมาไปดูอาร์เซนอลจากอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านเจอกับแอตมาดริดจากสเปนอาร์เซนอลชนะมา2นัดรวด6คะแนนเต็มเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะโอลิมเปียกอสมา 2-0 นะครับสุดสัปดาห์ก็บุกชนะฟูแล่มในเกมลีกมา 1-0 ครับมาตินโอเดกาดยังเจ็บแดนกลางก็ซูบิเมนดี้เมริโนเดแคนไรท์นะครับแนวรุกก็มีทั้งบุกโยซาก้าตรอสซาฮีโร่จากเกมล่าสุดวิกตอร์เยอเคเลสอย่างเงี้ยครับในขณะที่แอตมาดริดมี3แต้มจากการชนะ1แพ้1เกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมา 5-1 สุดสัปดาห์ลงเล่นในลาลิก้านะครับเปิดบ้านเบียดโอซาซูน่ามา 1-0 ข่าวดีของเดียโก้ซิเมโอเน่คือตัวผู้เล่นสมบูรณ์นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือแบนเลยครับตรงกลางโกเก้ปาโบบาริออสอเล็กบาเอนา คาเนอร์กาลาเกอร์เป็นตัวเลือกหมดนะครับแนวรุกกริสมันโซลอตฮูเลียนอาวาเลสนะครับเจอกันล่าสุดคือรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีก 2018 ตอนนั้นนี่แอตมาดริดเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบนะครับที่บ้านอาร์เซนอลจบ 1-1 บ้านแอตมาดริดแอตมาดริดชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อนะครับแม่ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มดีทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลไม่แพ้มา 8 เกมแล้วก็ชนะมา 5 นัดติดต่อกันทุกรายการในขณะที่แอตมาดริดก็ไม่แพ้มา 6 นัดนะครับทีมเริ่มเข้าที่ครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยเริ่มกลับมาครับแม่ดูแล้วพี่เอกมองว่าความเขี้ยวและดิ่งของแอตมาดริดมีอยู่นะครับเกมแบบนี้กระแสต่างประเทศไหลแอตมาดริดมีโอกาสออกเสมอครับวัดใจตรามีแอตมาดริดจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงนะครับไปดู PSV ไอนด์โฮเฟนจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับนาโปลีจากอิตาลี PSV มีแต้มเดียวจากการบุกเสมอเลเวอร์คูเซ่นในรายการนี้มา 1-1 สุดสัปดาห์เปิดบ้านชนะโกเฮดมา 2-1 นะครับอีวานเปริซิตเดนนิสมานกองหน้าเป็นกูสติลนะครับนัดที่แล้วยิง2ลูกในลีกเจอกับนาโปลีมี3แต้มรายการนี้จากการ เปิดบ้านชนะลิสบอน 2-1 แต่ว่าในลีกสุดสัปดาห์บุกแพ้โตริโนแบบพลิกล็อกมา 0-1 นะครับ เควินเดอบรอยสกอตแม็กโทมิเน่ครับลาสมุทฮอยลุนไม่มีชื่อในเกมสุดสัปดาห์น่าจะได้เล่นในเกมนี้ครับเจอล่าสุดยูโรป้า 2012 ตอนนั้นเนี่ย PSV ชนะไปกลับก่อนเกมเขามองนาโปลีบุกมาเหลื่อมพี่เจมองว่ามาตรฐานแม่นาโปลียังดูดีกว่าครับเกมแบบนี้น่าวัดใจนาโปลีแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงบุกชนะครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่นิวคาสเซิลแอตเลติโกมาดริดและนาโปลีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ